มา
ファイトだ。
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะในเกม
よろしくね。
Cardfight Vanguard Dear Days วันนี้มาทำให้ดูเลยว่าไทโซนั้นจะเอาชนะมิจิรุได้อย่างไรนะครับ คือในอนิเมะเนี่ยมิจิรุเขาเขาชนะใช่ไหมครับทั้งที่ deck แม่งช้ากว่า turn หนึ่งแต่มิจิรุก็สามารถชนะได้ แต่ตรงนี้วงเล็บไว้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามิจิรุได้ของเสริมใหม่ เท่าที่เห็นนะ คือเหมือนกับว่ามันชื่ออะไรวะล็อกอันกูลร่างใหม่มั้งเออ skill เหมือนล็อกอันกูลร่างแรกเลยครับ เมื่อมีการ energy เมื่อเมื่อมีการ soul blast สี่ใบขึ้นไปใช่ปะมันจะ counter blast หนึ่งครับ stand ตัวเองได้ อืม แล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติมก็คือ เมื่อมันลงครับ มันจะสามารถเอ่อจั่วจั่วหนึ่งมั้ง ผมจำไม่ได้แล้วว่าแม่งจั่วหนึ่งจากอะไรอะดิ counter blast มั้งหรือไม่ก็ energy blast อะสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่มันเติมมือได้อ่าซึ่งทำให้อ่าทางตัวของไดจีเวลเนี่ย เล่นง่ายขึ้นละมั้ง ผมก็ยังไม่รู้นะว่า
スタンドアップ、ヴァンガード。
ヴァンガード。
skill มันมันจะเป็นประมาณไหนนะครับเต็มๆต้องรอดูอีกทีหนึ่งอ่าแต่มัน
スタンドドロ
spoil มาท้ายตอนอ่ะก็คือเหมือนล็อกอันกูลเลยแต่ว่าจั่วได้เท่านั้นเองนะครับ
ー。ライエネルギージェネレーターをセット。
อืม
ターンエンド。
スタンドドロー。
มาส่วนเวลซ่าเนี่ย อันนี้เนี่ย วงเล็บไว้อีกอย่างหนึ่งว่า ตัวจากชุด ศูนย์สี่ มั้ง น่าจะใช่นะ น่าจะตัวจากชุด ศูนย์สี่ นะครับ ยังไม่มา มันจะเป็นน้องเอลเกรดหนึ่งใบหนึ่งที่ทำให้ตัวของไฟซูดแม็กซิมัมอ่ะไม่ต้องจ่าย cost นะครับในการเล่น
ライド、
อ่าซึ่งใบนั้นยังไม่มา
エネルギージェネレーターをセット。
อ่ามันเลยทำให้ตัวเวลซ่าเนี่ย ข้อเสียของมันเลยก็คือ
スキル発動。
อ่าบาสไม่พอนะครับเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าพอตัวน้องคนนั้นมาแล้วเนี่ย บอกเลยว่ามันจะเก่งขึ้นไปอีกครับ ซี อี โอ นะเออเพราะว่ามันจะเล่นไฟซูดไม่เสียคอร์สไงเออเพราะงั้นบาสมันก็จะเหลือ
ヴァンガードにアタック。
นะครับ
ノーガード。
นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสามารถเอาชนะมิจิรุได้หรือเปล่า
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
<laughs> นี่ rematch คู่ในอนิเมะนะ เหมือนในอนิเมะเลยด้วยนะ เพราะว่าผมเริ่มหลังนะครับ อืมมิจิรุเริ่มก่อนนะในอนิเมะก็เหมือนกันนะ
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
แน่นอนอยู่แล้ว deck มิจิรุเขาช้ากว่า
ドライブチェック。
turn หนึ่งนะครับ มันต้องเริ่มก่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาต้องเป็นเกรดสี่ไง บอกกันว่าตัว
ターンエンド。
เท่าที่เห็นจากใน spoil อะ
スタンドドロー。
นะตอนนี้เขา spoil การ์ดใน deck มิจิรุมาแค่ใบเดียว
ライ
ก็คือตัวล็อกอันคูณตัวใหม่ตัวนั้นใช่ปะเอ่อ
キル発動。
spoil มาแค่นั้นจริงๆแต่ว่าสิ่งที่คนเล่น
キル発動。スペリオルコール。
ไดจีเวลอยากได้จริงๆครับ ไม่ใช่ตัวนั้น
ヴァンガードにアタック。
ผมคิดว่านะ หลายๆคนน่าจะคิดเหมือนกัน
ノーガード。
สิ่งที่คน
ドライブチェック。
เล่นไดจีเวลอยากได้ที่สุดคือ Jump Ride ครับ เพราะมันเป็นเกรดสี่ใช่ปะอีกนิดแต่มันเก่งสุดเออเขาอยากได้
ダメージチェック。
Jump Ride
クリティカルトリガー。
เขาไม่อยากได้เออ <laughs> เขาไม่อยากได้ตัวนี้อ่ะเออถ้าเทียบกันอ่ะ Jump Ride อาจจะดีกว่าหรือเปล่านะเพราะว่ามันมันมันจัมเป็นเกรดสี่ได้เลยไงเออตอนตอนที่เราเริ่มเกรดสามอ่ะ
キル発動。リアガードにアタック。キル発動。
นะครับ มันจะทำให้ deck ของมิจิรุเร็วขึ้น turn หนึ่ง
ノーガード。
อืมไดจีเวลจะเร็วขึ้นนะครับ คิดว่าอาจจะดีกว่า
キル発動。
แต่ว่าเออก็ต้องรอดูไปว่า
ターンエンド。
ตัว Jump Ride จะมาหรือเปล่า
スタンドドロー。
เพราะว่าถ้ามาเนี่ย ผมว่า deck มิจิรุ deck เอ่อไดจิเวลนี่คือหนึ่ง deck ที่เก่งนะ แถมเล่นง่ายด้วย ของหลายๆอย่างมาเพื่อ support มันอะเยอะพอสมควรนะครับ
キル発動。
เอามา skill ของเกรดหนึ่งเนาะ อูเบอร์มั้งนะครับ เอาเอ่อการ์ดออเดอร์หนึ่งใบครับขึ้นมือ ไม่ดีเท่าไหร่นะ เอาจริงผมไม่อยากเอาบ้านหมาขึ้นมือเลย อ่ะบ้านหมาขึ้นมือแล้วกันนะครับ ยังไงก็ต้องเอาขึ้นอ่ะ อืม อ่ะเสร็จแล้วก็ set order ไปครับ set order บ้านหมา
セットオーダー。
จริงๆอ่ะ ไอช็อตเนี้ยมันควรเราควรจะถือออเดอร์เกรดสองไว้นะครับ product card เกรดสองเอาไว้เออแล้วก็ search บ้านหมาขึ้นมาใช่ป่ะ แล้วเราก็ set order เกรดสองนะครับ ที่มันจั่วหนึ่งแล้วก็ soul charge แล้วเรา turn หน้าเราก็ทิ้งบ้านหมาเป็นค่า cost ในการ ride นะครับ เพื่อที่จะได้ soul หนึ่งใบ มันมันจะได้ soul เพิ่มหนึ่งใบนั่นเองนะครับ ถ้าเล่นวิธีนั้นนะ แต่มันไม่ขึ้นไง
ヴァンガードにアタック。
เออออเดอร์ไม่ขึ้นไงนะครับ อ่ะ skill วะ
キル発動。
จ่าย energy blast สามครับ skill ตัวนี้ ไอ้นี่นี่หว่าอูเบอร์ไอเกรดหนึ่งมันชื่ออะไรวะ
稼働。
ช่างมันแล้วกันอ่ะอูเบอร์ครับ
キル発動。
จ่ายสามจี้เมื่อตีเนาะเอ่อ operate การ์ดใน order zone หนึ่งใบครับ
スペリオルコール。
operate บ้านหมามา
ノーガード。
บ้านหมาครับเมื่อ operate ก็จะ
ドライブチェック。
call ตัวเองลง rear ได้นะครับ ถือว่าเป็นเกรดหนึ่งแล้วก็มีหนึ่ง cri power หนึ่งหมื่น
ダメージチェック。オーバートリガー。
โอ้ my god <laughs> โอเค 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 เฮ้ย กูไม่ตีก็ได้ ไอ้สัสผ่านครับ
ターンエンド。
จบ turn นะ ออเดอร์บ้านหมาก็จะกลับที่เดิมครับ
キル発動。
ฝับ
僕のターン、ドロー。
turn หน้ามันก็ต้อง search เลยเนาะ จะ search เป็นเกรดสองกับ
ライブ。
ไฟรูทแม็กซิมัม
キル発動。
แล้วก็ได้อยู่โอเค
キル発動。
นะครับทางโน้นก็ทิ้งนะครับ
コール。キル発動。
ตัวนี้ก็เมื่อถูกทิ้ง counter blast หนึ่งเนาะ เอ้ยไม่ใช่เมื่อถูกทิ้งเป็นค่า cost ในการ ride เกรดสามเออหรือ stride มันก็จะจั่วหนึ่งอ่าแล้วก็มาลง rear ครับ แสดงการ์ดเกรดสี่หรือ Vanguard เป็นเกรดสี่เนาะ blast หนึ่งครับเอาการ์ดจาก
コール。
drop สองใบเข้า soul เอาแล้วเขาไม่เหลือ blast แล้วนะครับแต่ก็ยังเอาล็อกอันกูลตีมาก่อนนะ
コール。ヴァンガードにアタック。
no guard ครับ
ノーガード。
อย่าบอกนะว่าบอทจะกดเทคเลยอะ
くれる。ダメージチェック。
เชี่ยมึงตรงอนิเมะนะ ในอนิเมะเอ่อในอนิเมะมิจิรุก็จะกดเทคเลยนะครับ ใช่ป่าวะ ใช่หรือกูจำผิดวะ
ヴァンガードにアタック。
กดเลยมันกดเลยมันกดสองที
キル発動。
มันกดจาก skill ไดจิเวลก่อนอ่าเรียบร้อยนะครับปรับพลังเหลือหนึ่งยัด
キル発動。
soul นะครับ แสดงเกรดสี่หรือ Vanguard เป็นเกรดสี่เนาะถ้าเกิดยังไม่เคยลุกนะครับ stand ถ้ายังไม่เคยมี unit stand ก็จะ stand หนึ่งตัวนะครับ oh my god no guard
ノーガード。
ドラ イブチェック。
no guard ไหวอยู่ ถ้าเกิดว่าเราตก trigger หนึ่งเนี่ย ไอตัวเอ่อล็อกอันกูลมันก็จะตีไม่ถึงแล้วนะ
ドライブチェック。
ขอแค่ trig หนึ่งเท่านั้น trig เดียว
やってくれる。
ล็อกอันกูลก็จะ is gone
ダメージチェック。
โอเค รู้เรื่องไอสัตว์ แม่งเอ๋ยทำไมวะ
ヴァンガードにアタック。
มันก็ต้องกันแหละจ้าโด
ガード。
โอ้โห แย่นะ อันนี้เอาจริง เอ่อมีบิสอยู่ในชื่อการ์ดไหม
ヴァンガードにアタック。
มีเนาะ มันจะบวกหมื่น ไม่ถึงอยู่ดีอ่ะ โอ้โห รู้งี้การ์ดหมื่นห้าฝั่งนี้ดีกว่า หมื่นห้าฝั่งนี้แล้วก็ เอ่อหมื่นเดียว
ノーガード。
ฝั่งล็อกอันกูลการ์ดผิดนะครับ โอ้โห ลืมคิดไป
ダメージチェック。
ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร
オーバートリガー。
โอเค โอเวอร์มา โอเวอร์กลับ โอเค โอเค ได้มือเพิ่มหนึ่งใบ ถือว่าโอเค เดือนหน้าเราจะจั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบ
ターンエンド。
โอเคอยู่ครับ
スタンドドロー。
มาจั่วออเดอร์เกรดสองด้วย ฮะ มา เดี๋ยวเปิดแอนิเมชันซะหน่อย อ่า ผมจะทิ้งเป็น ทิ้งอะไรดีวะ ทิ้งออเดอร์ไหม เพราะว่ามันจะ search ออเดอร์สองใบอ่ะ อืม ได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า turn นี้ยังไงก็ set order ได้แค่ใบเดียว อ่ะ ทิ้งแล้วกัน ทิ้งออเดอร์ครับแล้วก็
エルストラにライド。
ไลท์ เอาไม่มีแอนิเมชันพูดเหรอ ผมไม่ได้ใส่หูฟังแล้วไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะครับ อ่ะ skill ของ Uber ครับ เอ่อ Soul Blast หนึ่งเนาะ แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็น มันก็คงต้องทิ้งในตัวนี้แหละ แต่ว่าน่าเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่ได้หงาย
スキル発動。
dam นะครับ ไม่เป็นไร เอา Energy Charge เอาก็ได้ อ่ะ เอาออเดอร์สองใบครับ ชื่อต่างกันขึ้นมือ ผมจะเอาใบนี้กับไฟซูส แม็กซิมัมนะ เพราะว่าไอตัวโอริอันเต้เนี่ย มีใบเดียวก็พอละ อือฮึ อย่างนี้ อ่ะ skill นะเมื่อถูกทิ้งจากมือ
スキル発動。
ระหว่าง turn นะครับ หรือแล้ว Vanguard มี Blitz ในชื่อการ์ดเลือกได้ว่าจะหงาย dam หรือว่าจะ Energy Charge นะครับ Energy Charge ไปแล้วกัน ว่าไม่มี dam หงาย อ่ะ ผมก็จะกด Divide Skill
特別シーイーオー権限、シルベ解放。
ฮอสโด กด Divide Skill นะครับ แล้วเอาสองใบจากมือเข้า Order Zone ผมจะเอาไฟซูดกับไฟซูดเอาชื่อต่างด้วยนะ เอ่อ เชื่อถ้าจะคุ้มอ่ะ ผมต้องเอานี่เว้ย เพราะว่าเวลสตาร์มันบอกว่าเอาสองใบใช่ป่ะ ที่เป็น Product Card นะครับ เข้า Order Zone ชื่อต่างกัน แล้วก็ Operate Card หนึ่งใบ ผมจะ Operate เกรดสอง เพื่อที่จะเปิดห้าแล้วคอหนึ่ง ผมยังไม่มีตัวนั้นเลย ผมยังไม่มีไฟไฮเลยอ่ะ อ่ะ ทางนี้แล้วกัน สองใบครับติด แล้วก็ Operate หนึ่งใบ Operate เป็นเกรดสองใบนี้แล้วกัน
稼働。
นะครับ อ่ะ skill เนาะเมื่อเข้า Order Zone นะครับจั่วหนึ่ง
スキル発動。
soul charge หนึ่ง จั่วไฟไฮหน่อย จั่วชาร์จ โอเค ชาร์จเป็นโอเรียนเต้
スキル発動。
อ่ะ skill ครับ เมื่อ Operate ก็จะเปิด top deck ห้าใบ หนึ่งใบ call ครับ โอ้โห ไหนอะไหนไฟไฮกว่า กูไฮเลยเนี่ย น้อง
スペリオルコール。
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไฟไฮไม่ขึ้นวะ มันแย่นะ แย่มากเลย อ่ะ ผมจ่ายเจ็ดจั่วแล้วกัน ไม่เป็นไรเราจะได้ชาร์จจากตัวโอ้โหจัวฮิว โอ้ my god จะปวดจะปวดเหลือเกินอ่ะ อ่ะผมก็จะเซตออเดอร์โอริอันเต้ครับ
セットオーダー。
โอ้โหเชี่ยเอ้ย skill โอริอันเต้ครับเมื่อเซต
スキル発動。
จัวหนึ่งแล้วก็ Energy Charge สาม จัวไฟไฮ โอ้โห เชียวเชียว เฮ้ย yo what the fuck what the fuck is that
ゴール。
ไฟไฮไปไหน ไฟไฮไปไหน ตีเลยแล้วกัน ไอ้สัตว์เอ้ยกูเครียดเลย
ヴァンガードにアタック。
อ่ะเลียตีไปก่อนครับ โอ้ my god
ノーガード。
แม่งกูเครียดเลยไฟไฮไปไหนอะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ปกติไฟไฮจะขึ้นมือตลอดนะ <laughs> ไฟไฮลูก ไปไหน โอ้แล้วแม่งตกคีด้วยไอ้สัตว์ เหี้ยจัดเลยอ่ะ skill ไดโนเสาร์ครับ
スキル発動。
ยัดโซ หงาย dam โอเค อ่ะ
ヴァンガードにアタック。
Vanguard โจมตีครับ skill น้องมาตีครับ
我が シーイーオーの勇姿をお見せしよう。
Energy Blast สองครับ อ่ะ Operate การ์ดใน Order Zone หนึ่งใบ ผมจะ Operate เป็นไฟซูส Maximum
稼働。
อ่าฮะแล้ว Vanguard Power บวกหนึ่งหมื่นนะครับ skill ไฟซูส Maximum ครับเมื่อถูก Operate
スキル発動。
จากความสามารถการ์ด retire rear guard คู่แข่งหนึ่งตัว Power minus โกเซง แล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมของไฟซุสก็คือ counter blast หนึ่งครับยก rear guard หนึ่งใบขึ้นมือ ไฟซุส call ลงมา
スペリオルコール。ノーガード。
อีเซ
ドライブチェック。
โซชาร์จ เชี่ยไหนตัวเล่นกูวะ ไหน
ドライブチェック。
ไหนตัวเล่นกู
ヒールトリガー。
โอ้ต่อออกอีออก โอ้ลิ้นหายหมดแล้ว ออกฮิวมามันก็ดีอยู่หรอกแต่ไหนตัวเล่นกูอะ ไหนไฟไฮอะ ไฟไฮก็ใส่ไปสี่ใบอะไอ้เหี้ยไฟไซไฟไฮ
ダメージチェック。フロントトリガー。
แล้วแม่งตก trigger อีกแล้วอะ ไอ้เชี่ยมึงไม่อยากให้กูชนะจริงปะเนี่ย จริงเออ ไปเลย แวนการ์ดนี่อาทักคือ
ヴァンガードにアタック。
อิเซโซชาร์จโอ้ my god ไอ้เชี่ย
ガード。
ตานี้หยาบจริงหยาบโลนมาก
ターンエンド。
ทำไมถึงทำกันอย่างนี้อะ
スキル発動。
ทำไมอะ
僕のターン。
ทำไมถึงทำกันอย่างนี้น้องเออพี่ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ドロー。ライド。
โอ้โหมาแล้วอีกนิส
コール。
เชื่อกูหิวน้ำเลย
スキル発動。
โอ้โห โอ้โหแล้วมือสิบใบ
スキル発動。
ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ได้ของเสริมเลย <laughs> กูกะมาชนะนะเนี่ยเอาจริงตอนนี้
ヴァンガードにアタック。
ไอ้เหี้ยเอ้ยหรือเพราะว่าไม่ได้ซ้อมวะ
スキル発動。
<laughs> มา skill นะครับ soul blast ห้าใบเกรดไม่ซ้ำกัน power คู่แข่งเหลือศูนย์ retire rear guard แถวหลังทั้งหมด ถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามจะได้คีย์บวกหนึ่งด้วย อืม no guard ครับเข้ามา
ノーガード。ドライブチェック。
เข้ามาเลย
フロントトリガー。
ไม่กลัว ขี้โอ้ฟอนต์แม่งไดโมมากเลยเยอะ What really hurt
ドライ ブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้โห โอ้ my god ไดโมจังพี่ ไอ้เชี่ยเอ้ยผลของดี
ドライブチェック。
skill แม่ง มาถึงในนี้เลยเหรอ แล้วมือสิบสามใบกูจะไปชนะอยู่หรอกไอสัตว์
ってくれる。ダメージチェック。
โอ้โห สาวขี้
ダメージチェック。
โอเวอร์ออกมาแล้วด้วย
ドロートリガー。
แม่งกูเหมือนสภาพกูเหมือนเวลกูสภาพเหมือนในอนิเมะเลยสัตว์
ダメージチェック。
แม่งขึ้นเกรดสี่แล้วมึงชนะเลยวะเนี่ย ไม่ชนะหรอกกูมี พี จี สองใบอะ
ヴァンガードにアタック。
โอเคอยู่ แม่งเอ้ย
ガード。
กาโด โอ้โห เฮี้ยจัดเลยเอาจริงตานี้
ヴァンガードにアタック。
โอ้ พี จี ครับ ต้อง พีจีเลย
スキル発動。
ไม่ไหว ทิ้งเลย Persona
完全ガード。
โอ้โห หยาบมาก หยาบมากมิจิรุ
ターンエンド。
ไม่ใช่เลย
俺のターン。
มาเข้า turn จั่วครับ
ドロー。
แล้วจั่วฮิวโอ้ย
ペルソナライド。
Persona ride มา Persona ride โอ้โห เอาให้ถึงที่สุดจริงๆ ไป
セットオーダー。
เซตครับ จั่ว trigger มา
スキル発動。
จั่ว trigger ตาม concept ช่องกูอยู่แล้ว จั่ว trigger แล้วก็ไดบอร์ด จั่วเป็นบ้านหมา ไอ้เชี่ย
コール。
โอ้โห แล้วฉันเล่นอะไรได้ไหม
コール。
ยุคไหนแล้วเนี่ยแม่งต้องเอา คีย์ลงไปตีเนี่ยอ่ะ
コール。
แล้วฉันเล่นอะไรได้หรือเปล่า
ヴァンガードにアタック。ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอ้โห โอ้โห
ヴァンガードにアタック。
เออหือมึงเพิ่งดูอนิเมะมาเหรอไอ้สัตว์ ฮะ
スキル発動。
มึงเพิ่งดูอนิเมะมาเออ โอ้โห skill ครับไอ้เหี้ยแม่งกดโอริอันเต้ไม่ได้ด้วย กูต้องกดไฟซูดเพื่อเพิ่ม wave อะ หรือกูจะกดกดโอริอันเต้แล้วกันครับ
稼働。
อ่ะ skill โอริอันเต้ครับเมื่อถูก operate เนาะ
スキル発動。
retire rear guard หนึ่งใบ ยิงหนึ่ง damage power minus อิชิมัง
ダメージチェック。
power ลบหมื่นแล้วยิงหนึ่ง damage ครับ โอ้โหกูเครียดเลย
ガード。ドライブチェック。
กูเครียดเลยแล้วคอยดูจั่ว
クリティカルトリガー。
โอเคโอเคอย่างน้อยก็ยังจั่วขี้วะ ขี้ข้างพลังแวน กูจะวัดได้มาดิจั่วไฟไฮด้วยโอเคโอเค
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอเค โอเคโอ ตายหายไปซะมีจะรู้
ダメージチェック。
เรียบร้อยเฮ้ยจบแบบอนิเมะด้วย หน้าเหมือนแวนนะใบที่หก
仕事と Vanguard、どちらも両立してみせる。
ไอ้เหี้ยกูชนะได้ไงก่อน <laughs> ไฟไฮไปไหนอ่ะ ผมไม่ได้ใส่ไฟไฮมาเหรอ กูใส่นะกูใส่ไฟไฮไปตั้งสี่ใบเลยนะน้อง ในไฟไฮกูอะ เนี่ย สี่ใบ ไอ้เหี้ย ไม่ขึ้นสักใบอ่ะโอ้โหกูเหลือจะเชื่อ ไอ้สัตว์ ไม่เหงย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ <laughs> ก็หน้าตาเด็กก็ประมาณนี้นะครับลองไปหาจัดดูนะผมผมผมยังไม่อยากพูดถึงเด็กนี้เยอะมากแล้วกันเอาเป็นว่ารอชุดศูนย์สี่ออก แล้วได้เกรดหนึ่งใบนี้มาก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำเด็กของเวลซ่าให้อีกทีหนึ่ง นะครับมาประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้ครับพูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมว่าฝากลงไปกดไลค์กดแชร์กดซับให้กันสักนิดหนึ่งนะครับหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์เนาะว่าอยากให้ทำ deck อะไรคิดเห็นกันยังไงนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หวังว่า แม่งจะไม่เป็นอย่างนี้นะไอ้สัตว์